ครับ มีความสุขที่ได้อยู่แบบนี้ครับ มีแต่คนว่าบ้าครับ มีแต่คนว่าบ้า ความสุขดูครับ ลมเย็นสบายบรรยากาศท้องทุ่งครับ ถึงจะกระท่อมห้างๆ แต่ก็วิวหลักล้านครับ วิวหลักล้านจริงๆครับ ดูครับ ทุ่งนากว้าง ทุ่งนาโล่งครับพี่น้อง ดูครับ มีความสุขที่ได้อยู่แบบนี้ครับผม มีช้อนคันเดียว กับข้าวถุงหนึ่ง กับข้าววัดกับแกงวัดก็อิ่มแล้วครับผม บรรยากาศก็ไม่ได้อะไรมากมาย ครับ มีแค่นี้ก็แค่นี้ก็สุขใจ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ครับความสุขแบบบ้านๆครับผม ไม่ต้องหรูหราไม่ต้องอะไรมากมายไม่ต้องหรู มีต้นมะขามต้นเดียวกิน ทั้งหมู่บ้านครับผม ดูครับบรรยากาศครับโอ้บรรยากาศสุดยอดครับผม บรรยากาศทุ่งนาครับพี่น้องครับ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับอยู่แบบพอเพียง ใช้ชีวิตแบบลูกทุ่งครับผม นี่ครับบรรยากาศครับผม แต่ถึงอย่างไรก็ได้หลบแดดหลบฝนอยู่ได้นะครับนี่ถ้าคนมีความสุขทางใจ ถ้าคนไม่ แสวงหา แสวงหาความสุขอยู่แบบพอเพียงอยู่แบบสมถะ นี่ก็อยู่ได้นะครับนี่ปั๊บ อย่างเช่นพระธุดงค์ท่านก็ยังอยู่ได้ ท่านก็เดินจาริกท่านก็เดินไป ทั่วท่านก็มีความสุขท่านท่านยังอยู่ในป่าอยู่ในโขดหินท่านยังอยู่ได้เลยมีมุ้งมีกรด อันเดียวท่านก็อยู่ได้มีน้ำขวดหนึ่งก็อยู่ได้แล้ว อันนี้ แบบนี้ ก็ต้องอยู่ให้ได้ครับใช้ชีวิตให้อยู่ได้ครับผมโลกสมัยมันเปลี่ยนไปครับโรคระบาดเชื้อโรคก็เยอะครับต้องอยู่ให้ได้ครับผมนี่ต้องอยู่แบบนี้ครับถึงจะเรียกว่าคนจริงครับอยู่แบบนี้ครับคนจริง คนจริงคนดีครับอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ครับอยู่แบบพอเพียง นี่ครับผมโอ้ลมเย็นมากเลย มีควายเป็นบริวารมีควายเป็นเพื่อนนี่ครับควาย ดูครับโอ้โห โอ้ตัวพลาครับ ดูครับความสุขแบบนี้ ช่างจะไปหาที่ไหนได้ครับ ครับ ความสุขแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้นะครับ บนโลก ใบนี้ครับ ครับ แค่มีเสื่อหมอนใบ แล้วก็นอนก็นอนได้ครับผมแล้วก็มีสแลนสักพื้นหนึ่ง ตรงไหนแดดส่องก็บังแดดก็แค่นั้นเองครับผม อยู่ใต้ร่มมะขามเย็นดีด้วยนี่ หาความสุขแบบนี้ไม่ได้เลยครับ ดูครับผมไม้เก่าๆเสาก็ทนๆครับเสาทนนะครับนี่ ไม่ต้องกลัวว่าจะล้มจะพังไม่มีครับไม่มีทาง ไม่มีทางดูแข็งแรงจังครับดู ดูแข็งแรงจนไม่มีพังครับผมไม่ต้องกลัวครับ นี่ครับ นั่งได้นอนได้นะนี่ นี่ปูเองนอนได้สบายเลย สังกะสีก็พอหลบแดดหลบฝนได้สังกะสีเก่าๆนี่สังกะสีเก่าๆไม่ได้อะไรมากมายครับชีวิตเราเรา เกิดมาก็ตายเกิดมาครั้งเดียวเอง เห็นไหมครับสมุนไพรสะเดา สะเดาก็ดอกเต็มอยู่นั่นมีแต่สะเดาเลยสะเดาสะเดาหวานแต่ของ บรรยากาศ ห่างจากถนนใหญ่ เป็นกิโลเหมือนกันนะครับนี่มองไม่เห็นนะครับ เสา ถนนลาดยางไปสังขะ สังขะทางนี้ไปกระเทียมครับทางนี้ก็ไปสังขะไปกระเทียมไปช่องจอมได้เหมือนกันถนนแต่ถนนเส้นนี้จะอยู่ไกลกว่านะพอกันเลย มองเห็นรถวิ่งเห็นไหมครับ ก็เอาให้ชมกันครับคลิปสั้นๆครับ ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากครับผม อยู่ยังไงก็อยู่ได้ครับถ้าคน ถ้าคน ครับที่แต่ไม่ขับใจครับอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ครับ นี่ครับบรรยากาศย้อนแสงหน่อยนะครับพี่น้องครับผม ผมก็มาใช้ชีวิตหลังจากที่หายเจ็บรถล้มครับหายเจ็บผมก็มาใช้ชีวิตแบบลูกทุ่ง แบบพอเพียงตามท้องไร่ท้องนาครับผม ผมก็ข้าวก็มาจากวัดครับข้าววัดครับพี่น้อง อาศัยข้าววัดประทังกินข้าววัด ก็มีความสุขใต้ต้นมะขามใหญ่ร่มรื่นครับผมมากินข้าวข้าวด้วยกันครับพี่น้องครับ กินข้าวครับผม มีแกงไม่ต้องปูเสือไม่ต้องอะไรไม่ต้องหรูหรา กินแบบนี้ก็กินได้ครับผม นะครับมีน้ำเปล่าขวดหนึ่ง น้ำเปล่า ก็เอามาจากวัดนั่นแหละครับน้ำก็จอกมาจากวัดครับ แต่เป็นยี่ห้อขวดถือครับ แกงขี้เหล็กครับแกงขี้เหล็กก็มาจากวัดครับผม แกงขี้เหล็กใส่หมูใส่ ใส่ไข่มดแดง แต่นี่ก็ ใส่หอยครับ หน้านี้หอยเยอะก็ใส่หอยครับ ข้าวสวยครับ ข้าวของไปทำบุญไปตักบาตรไปใส่บาตรครับ ก็ได้ข้าวมากิน นั่งกินก็นั่งดูบรรยากาศด้วยครับผม ไม่ต้องรู้ครับ เนี่ยที่เขาเป็นคนบอกครับนั่งกินบนคันนาใหญ่ นั่งกินแบบนี้ก็ได้ครับไม่ต้องไปนั่งกินบนโต๊ะหรูๆห้าดาว โรงแรมหรู นั่งกินไปด้วยฟังเสียงนกไปด้วยฟังธรรมชาติไปด้วย บรรยากาศก็กำลังดีครับ นี่ไข่ตุ๋นครับ ตุ๋นใส่หมูสับครับ กินข้าวด้วยกันครับพี่น้อง เหลือก็เอาให้แมวให้ปลากินครับผม เหลือกับ มันบาป กินแบบง่ายๆ ตุ๋นไข่ใส่พริกเกลือ หอม ต้นหอมครับ ใส่ไข่มดแดงก็อร่อยครับพี่น้อง แค่กินอิ่มนอนหลับก็พอแล้วครับไม่ต้องไปหาอาหารหรูๆแพงๆกินอิ่มนอนหลับก็พอแล้ว รู้สึกว่ามดจะเริ่มมาครับ เดี๋ยวย้ายไปนั่งกินบน เถียงนาครับผม ครับ มานั่งกินข้างบน หาปลาหาอะไรมากีมาย่างกินก็ได้นะครับพี่น้องครับผม นั่งตรงนี้ไม่ค่อยมีมด ตรงนู้นมดเริ่มมาครับ ดูสูมดจะมา ก็แดดส่องบ้างก็เป็นธรรมดาครับกินตากแดดแหละมันหนาวๆครับ กินง่ายๆครับพี่น้องครับ แต่ก็ระวังงูนะครับผมงูอยู่ใต้นี้อันตรายเหมือนกันแหละ อืม หอยครับ ไม่เก่ารู้สึกว่า มีมดคันนั่งกินอยู่ดีๆมดคันครับผม ต้นนี้เกิดมาก็เห็นเลยครับต้นมะขามใหญ่มะขามร่อนมะขามเปรี้ยว กินลูกทั้งตลอดเลย เกิดมาก็เจอเลย